วันนี้ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็จะมาสอนโหลด เนี่ยธีมหน้าจอครับ เป็นอย่างนั้นแต่ผมตัวอย่างให้ดูนะครับ นี่นะครับก็ตัวอย่าง นี่ครับ
海賊王に
ก็จะมีเสียงนะครับ
俺はなる。
นี่ครับ ก็มีธีม สวยงาม ทีนี้ก็ทำมาดูวิธีทำกันเลย นี่ก็คุณต้องถ้าคุณ Windows อะไรคุณก็เลือก Windows เจ็ด Windows สิบ Windows แปดจุดหนึ่ง Windows แปด นะครับ แต่ Windows เอ็กซ์ พี ทำไม่ได้นะครับ ถ้าผม Windows แปดจุดหนึ่ง ก็เลือกไป แปดจุดหนึ่ง คุณก็เลือก ผมรู้ว่าผมจะเอาอันนี้กดนี่ กด เอ่อ เราโหลดธีม นี่ครับ อันนี้นะครับ อันนี้ธีม อันนี้ก็พวกปุ่ม อันนี้ก็คือ ถ้าใครเป็น Windows แปด เฉยๆ มันจะไม่มีตรงนี้นะครับ ก็คุณให้โหลดนี้มันจะได้มีเป็นเหมือน Windows เจ็ด มันจะได้สวยขึ้นนะครับ แต่ผมจะไม่ทำ จะโหลดแค่ธีมอย่างเดียวนะครับ เออ ถ้าเสียงเบาก็ขออภัยด้วยนะครับ อุ้ย โทษครับ กด กดข้ามนะครับ นี่เป็นนี้ไปเลย นี่ครับ คุณก็เลือกวิธีโหลดเอา ผมเอาใช้อันนี้ ผมมาใช้อันนี้นะครับ ก็คุม ก็คัดลอกไปใส่ก็ได้ครับ หรือว่ากดนี่เลย ก็จะมาให้เลยนะครับ นี่ครับ ผมจะชอบใช้อันนี้ ใช้อันไหนก็ได้นะครับ ไม่ใช้ได้หมดทุกอัน ไม่ว่ากัน นี่ใช้ได้หมดสี่อัน หนึ่ง สอง สาม สี่ คุณถนัดไหนคุณก็โหลดอันนั้น นะครับ นี่มาแล้ว ผมถนัดอันนี้ ผมก็โหลดอันนี้ ก็รอนึงนะครับ เน็ตไม่ได้แรงมาก นี่ครับ โหลดแล้วนะครับ ผมก็พับอันนี้ไป นี่ครับ โหลดแล้ว นี่ครับ ธีมคุณก็ติดตั้งเลย นี่ครับ เลือกภาษาผมใช้ภาษาอังกฤษ กด next แล้วก็นี่ไปเรื่อยๆในเกมเลย เสร็จแล้วครับ นี่ครับแค่นี้ หรือว่าคุณลงอันนี้ก็ได้ ไอ้อันนี้ก็คือรูปเฉยๆนี่ครับ ก็คือรูปตรงที่ปิดอะครับ ที่ปิดเครื่อง นะครับ ก็เราลองมาดูกัน นี่ครับ อันนี้โหลด เอ้ย เดี๋ยว เออ อันนี้ครับ
海賊王に
ใช่ป่าวะ
俺はなる。
อันนี้บ้าง
海賊王に、海賊王に俺はなる。海賊王に俺はなる。
นี่ครับ ก็จะได้นะครับ สวยงาม ก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ